สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ ช่องหมูบิน 650f Thailand นะครับ วันนี้ไม่ได้จะพามารีวิวรถหรืออะไรนะครับ แต่จะพามารีวิวสถานที่บรรยากาศน่าเที่ยวนะครับ แถวที่สุรินทร์นะฮะวันนี้นั่งรถตู้มาครับ เอารถไปส่ง เอา V-Strom 650 เอา V-Strom 650 ไปส่งครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู เรามาดูวิวต่อนะครับ ข้างหลังคือช่างวัดนะครับ รีวิวรถอยู่ <laughs> เรามาดูบรรยากาศดีกว่า ผมว่าสวยนะนี่ตอนเช้านะ ตอนเช้าแดดจะร้อนนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ร้อนมากขนาดนั้นนะครับ ถ้าตอนเย็นสำหรับคนที่ชอบวิ่งชอบอะไรนะ ผมแนะนำมานะ นี่คือบรรยากาศโดยรวมนะฮะ ทางวิ่งไปนู่นเลย สำหรับคนที่อยู่สุรินทร์หรืออยู่ใกล้ๆแถวสุรินทร์นะฮะ มาเที่ยวได้นะฮะ ตอนเย็นนะ ก็บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้สงบดีครับ สงบดี ผมชอบนะ สงบดี นี่อันนี้รถช่างวัดนะฮะ เรามารถตู้นะ อย่างที่ผมบอกตอนผมไปส่งรถผมไม่ได้ถ่ายให้ดู นะครับบรรยากาศนะ ดูนะครับผมอินเสิร์ตให้ดู ผมว่าตอนเย็นน่ะมาวิ่งมาถ่ายรูปอะโอเคเลย บอกให้นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอเค แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ